สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนล FC น้องต้นข้าวสุปรียาครับ นะวันนี้เสียงมันจะ <laughs> เสียงจะแหบหน่อย นะ <coughs> มีเสลดครับวันนี้เริ่มมีเสลด สงสัยนะมันเป็น ติดเชื้อเดียวกันกับน้องต้นข้าวหรือเปล่า <laughs> มีเสลดพันคอกับมันเนี่ย นะแต่ว่า ก็ยังไปได้เนาะยังพอจะพูดคุยกันได้ก็มาขออนุญาตรายงานตัว นะให้เป็นปกติครับวันนี้วัน อังคารที่16วันนี้วันที่16เป็นวันที่หลายคนก็รอ <laughs> หลายคนก็ตั้งใจรอนะครับตั้งตารอว่าเอาไว้แก้ตัว <laughs> เพราะว่าเวลาเราตรวจฉลากนะครับเวลานั่นนะ เราตรวจในแอปเนาะ มันก็จะบอกว่า เอางวดหน้ายังมี <laughs> นั่นแหละครับวันนี้วันที่16ครับเดือนธันวาคม2568วันอังคาร อากาศหนาวนะครับอากาศเปลี่ยนแปลง เมื่อวานในสงสัยไปดื่มอะไรผิด น่าไปกินอะไรผิดไม่รู้นะครับเมื่อวานก็อาการเสลดก็มาเลย นะก็ไม่เป็นไรนะครับเรายังพอที่จะสู้ได้เสลด มันก็เรื่องเสลด <laughs> ครับเมื่อวานเนี่ยหลายคนก็คงจะ เหงาๆนะครับรวมทั้งถึงวันนี้ด้วยแต่ก็ว่าเราก็ได้ติดตามข่าวคราว ทางช่อง YouTube ที่เขาทำคลิปไว้นะครับเราก็เห็นการเคลื่อนไหว เห็นภาพของน้อง ที่ปล่อยออกมาน้องต้นข้าวเนาะ ที่มีอาการไม่สบาย นะบนเวทีวันนั้นก็ได้รับความ เรียกว่าทีมงานช่วยจนกระทั่งงานจบ ทั้งที่ปกตินะมันก็จะไปไม่ได้หรอกแต่ว่าทีมงานแข็งแกร่ง น้องต้นข้าวเองก็มีปฏิภาณไหวพริบน้องสามารถยืนได้น้องก็พยายามที่จะ จอยนะครับสร้างบรรยากาศบนเวทีกับนะ FC หน้าเวทีจนกระทั่งผ่านพ้นไปได้หนึ่งคืน แล้วก็มี <coughs> ศิลปินพี่เลี้ยงศิลปินในทีมงานนะ ได้ช่วยมาช่วยน้องร้องเพลงด้วยโอ้น่ารักครับน่ารัก น่ารักมากแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ดีก็ผ่านพ้นไปแล้วก็ประกาศพักงานไป3วันเนี่ย พอน้องไปเข้าโรงพยาบาลนะนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเราเห็นภาพแล้วก็โอเคก็ดีใจนะ น้องก็ดูหน้าตาสดชื่น นะสดชื่นนะครับนะแจ่มใสอยู่นะครับแต่ว่าหมอเนี่ย เขาไปตรวจพบนะเชื้อไวรัส A เนาะ สายพันธุ์ A เนี่ยในช่วงนี้นะครับ ไวรัสสายพันธุ์ A นี่มันหนัก ก็ใกล้เคียงกับ โควิดเลยนะครับใกล้เคียงกัน เนี่ยผมก็สงสัยอยู่เนี่ยเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยเวลาไปพบปะเพื่อนฝูง เราไม่ได้ปิดแมส แล้วก็ไปในที่ชุมชนเดินในตลาด เราก็เริ่มเกิดความประมาทเราไม่ได้ปิดแมสนะไปเดินตลาด 2-3 วันนะไปที่ชุมชนมาหลายที่ เราก็ไม่ได้ปิดแมสก็ สงสัยอยู่นะครับ ก็ภาวนาว่าอย่าให้เป็นเลย <laughs> เพราะว่า ไข้หวัด สายพันธุ์เอเนี่ยมันก็ ทรมานนะทรมาน อย่างของน้องต้นข้าวนี่แพทย์เขาตรวจพบเขาก็ให้พักรักษาตัว ประมาณ3 วันดูอาการ น้องก็เลยทีมงานก็เลยพักงานไป3 วันนะ เราก็ภาวนาให้ทุกอย่างมันดีนะครับให้น้องหายจากอาการ เจ็บป่วยตรงเนี้ยผ่านพ้นมาเร็วๆนะครับ FC แฟนเพลงเขาก็จะรอเขารอฟังรอชมการแสดงของน้อง แล้วก็มีข่าวที่พวกเราก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับที่มี คุณสุภชัยเอนะครับคุณเอก็ไปเยี่ยม นะ <coughs> ก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจเอ้ยไม่ใช่สินะส่งกำลังใจให้น้องต้นข้าวด้วย คุณเอสุภชัยนี่ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็น โปรโมเตอร์ <laughs> เป็นคนที่สร้างนะครับเป็นคนที่สร้าง ศิลปินโด่งดังมาหลายคน <coughs> ก็มาให้ความสนใจในช่วงนี้กำลัง ก็จัดงานให้น้องต้นข้าวขึ้นเวทีอยู่เรื่อยนะพี่เอสุภชัยเนี่ยก็ดีใจ น้องก็คงจะมีพลัง เห็นภาพต้องขอบคุณช่องยูทูบเบอร์ช่องนั้นนะผมขออภัยนะที่ผมจำชื่อไม่ได้ ที่ทำให้เราเห็นภาพที่คุณย่านีนะนั่งเฝ้าหลานสาว ไม่ห่างเลยนะครับย่านีก็ต้อง อยู่เฝ้าอย่างใกล้ชิด คนอื่นๆก็เข้าในช่วงนี้เพราะว่ามัน ไข้หวัดสายพันธุ์เอเนี่ยมันติดต่อไวนะครับก็ต้องคนที่จะเข้าไปเยี่ยมเข้าอะไรนี่มันก็ต้องระมัดระวัง ก็ดูห่างๆได้นะครับเราก็ส่งกำลังใจไปได้ นะอย่างพวกเรา FC ที่อยู่ไกลๆเราก็ส่งกำลังใจไปให้น้อง แล้วก็กำลังใจที่สำคัญก็คือเราต้องทำหน้าที่ของเราด้วย โดยการเราต้องเติมพลังให้น้องโดยการเพิ่มโบท เพิ่มโบท ในทั้งสองช่องที่มีรายการโหวตในขณะนี้นะครับคือช่อง 9ทีวีช่อง 9 MCOT TV แล้วก็ไทยรัฐอวอร์ด เราก็ต้องเติม ในช่อง 9 เนี่ย น้องนำอันดับหนึ่งอยู่นะครับอันดับหนึ่ง แต่ว่า อันดับมันก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับพวกเราต้องไม่ประมาท แล้วก็ไทยรัฐอวอร์ดน้องก็ยังเป็นหนึ่งอยู่ในสาย ในกลุ่มของศิลปินลูกทุ่ง หมอลำเนี่ยลูกทุ่งและหมอลำนะลูกทุ่งอีสานลูกทุ่งจ๋าเขาจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน น้องก็อันดับหนึ่ง <coughs> ก็ได้คะแนนรวมใน 100% เนี่ยคะแนนที่เขาเทมาให้ทั้งหมดคนที่ร่วมโหวตเนี่ยน้องก็ได้อยู่ใน80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยสูงมาก แต่ถ้า ในกลุ่มต่างๆรวมทั้ง7กลุ่มเนี่ย น้องก็อยู่ในอันดับสองของคือหนึ่งเขาจะเรียงลำดับของแต่ละกลุ่มนะที่หนึ่งของแต่ละระดับแต่ละกลุ่มเนี่ย ถ้าเอาคะแนนจริงๆอ่ะน้องก็จะอยู่อันดับประมาณอันดับ3เพราะว่า Star Rising เนี่ยเขามีหลักล้านอยู่2คน น้องก็อยู่ใน 900,000 กว่ากำลังจะถึงล้านแล้วล่ะครับนะครับแต่ว่าวันนี้วันที่16แล้วพวกเราก็เติมคะแนนลงไปเรื่อยๆนะให้น้องได้ขยับไปเรื่อยๆเป้าหมายของเราก็คือต้องรักษา โควต้าที่น้องมีโอกาสที่จะไปขึ้นในโอ้โหจอใหญ่ๆในกลางกรุงนิวยอร์กเนี่ย <laughs> นั่นคือเป้าหมายพวกเรา ฉะนั้นพวกเราก็อย่าเผลอครับเราต้องเติมเข้าไปเรื่อยๆให้กำลังใจน้อง น้องจะได้หายป่วยไวๆจะได้แข็งแรงแล้วก็ขึ้นมา เจิดจรัสในเวทีลูกทุ่งจ๋าที่พ่อแม่แม่รออยู่ นะพวกเราอย่างเงี้ยนะครับเป็นตำยาตำราหลวงตำราวิเศษนะที่ทำให้พวกเรานี่หายเจ็บหายป่วย <laughs> พวกเรามีความสุข นะก็ขอให้รักษาความสุขส่วนนี้ไปยาวๆนะต่างคนก็ต่าง ให้กันและกันน้องต้นข้าวให้ความสุขพวกเราเราก็ให้การสนับสนุนในกิจกรรมที่น้องแล้วอย่าลืมสิ วันที่23นะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็รีบไปเข้ากลุ่มซะนะครับ สุปิยามหาลาภนะ EP 3เนี่ย พอดีน้องออกจาก รักษาตัวก็คงจะมีเรื่องเล่าอีกมากมาย ก็รีบเข้าไปซะนะครับพวกเราจะได้เข้าเราจะได้เห็นการเคลื่อนไหวของน้องต้นข้าว เพราะว่าเป็นกลุ่มปิดนะพวกเรา FC เนี่ยผมว่าคงโอ้โหคง พยายามที่จะเข้าแหละหลายคนก็เข้าไม่เป็นก็ให้ลูกหลานทำให้นะครับ นั่นแหละครับก็คือสิ่งที่เราให้อะไรไม่ได้ก็ให้กำลังใจ และสนับสนุนกัน ขอบคุณทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ที่ ติดตามคลิปจนจบให้กำลังใจ นะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องทีธงธรชาแนลนะครับไม่ข้ามโฆษณา พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ